สวัสดีชีครับผม สวัสดีชียามมื้อเช้าครับ โอ้ย นด นดเห็นชีว่าชีอยากนอนนะ ถ่ายชีจัง นอนยามมื้อเช้าอย่ามากวน กวนจังเลยนด โอ้ย ตาแดงๆ โอ้ ชีนอนแหน่ครับ ให้ชีนอนแหน่ เออ ให้ชีนอนแหน่ ชีนอนแหน่ ชีนอนสบายบ่ครับ เอดเลียดเลย เอดเลียดเลย เอดเลียดชีเลย โอ้ย ห้องนอนชีเด้นี่ ห้องนอนชี ที่ประจำชี ห้องนอนชีเด้ครับ ไอ้ยะ หลับจริงๆ โอ้ หลับแท้แน่นอน บ่ได้สนใจกันเลยว่าเถอะ บ่ได้สนกล้องเลยว่าเถอะ ชีครับ โอ้ ห้องนอนค่อยรัก ยามมื้อเช้านี่บ่สนใจหยังเลยว่าเถอะ บ่สนใจหยังเลยนด ที่นอนอย่างเดียวนด บ่สนดอก โอ้โห เว้าปานใดก็บ่สนครับ นอนอย่างเดียว มันเช้าอยู่เด้นด กวนแท้น้อ กวนแท้น้อ ให้ว่า เฮ้ย บ่ได้สนใจแอคท่าให้เลย โอ้ บ่โพสท่ารอให้เลย นอนอย่างเดียวเลย สบายใจเลย สบายใจชีละ ยามนอนอย่ากวนที่ ถ่ายบ่ได้ดอกนด บอกว่าอย่ากวน อย่ากวน บ่สนใจดอก ถ่ายได้ถ่ายไป ว่าติ โอ้ย ห้องนอนอันแสนสุขสบาย ถ่ายได้ถ่ายไป เอ้ย อาชีใจหลาย ใจหลายบ่นด <laughs> กลับมาอีกรอบยังคือเก่าอยู่ โอ้ย อยากนอนแฮง มาอีกรอบยังคือเก่าอยู่ เฒ่าแล้ว เบิ่งดู เฒ่าแล้ว 7 ปีแล้วบ่ 7 ปีแล้วครับ เบิ่งดู เลื่อนหมดแล้วนะ ฮะ ข้อศอกเนี่ย ข้อศอกด้านหมดแล้ว ข้อศอกผู้เฒ่า เฒ่าชีอะ เฒ่าชี 7 ปีนี่ เฒ่าชีอะ 7 แล้วบ่ เฒ่าชี คือสิโดนแท้ คือสิเร็วแท้ 7 ปีชี แม่นอยู่บ่ ว้า แม่นอยู่ติ เฒ่าชี บ่แม่น 5 ปีชี โอ้ย ตาแดงเลยโนดเอ้ย อยากนอนคักแน่แท้เนาะ อยากนอนคักแน่ <laughs> โอ้ย แต่เล็บโตนเด้ แต่เล็บโตนมาอยากนอนเลย โอ้ย เว้านำแหน่ก็บ่ได้ เหยียดขี้คร้านให้เบิ่งซะเลย โอ้ ถอนหายใจพร้อม เมื่อกี้คร้านแท้เนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ยามมื้อเช้า เจ้าขาเองค่ะ มาเบิ่งเจ้าขายามมื้อเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีหยังเว้าบ่นด มีหยังเว้าบ่เจ้าค่ะ เออ เสื้อโตเก่าแต่มื้อนั้น <laughs> เพิ่นให้ใส่ไว้กันแผลกระแทก กันแผลกระแทก หมอเพิ่นให้ใส่ไว้ ว้า แดด 2 โมง แดด 2 โมง เอ๋ เจ้าขา เจ้าขา สวัสดีจ้า แดด 2 โมง แดดส่องแล้ว แดดส่องตาแล้ว ไผฮ้อง ไผ ไผเฟีย ไผเฟีย อานิง แมวอ่าง นำเสนอ นำเสนอแมวอ่างอยากเข้าบ้าน <laughs> ฮ้องแมวแมวอยู่ อิหยังอ่ะ เข้าบ้านรถเข้าบ้าน <laughs> อยากเข้าบ้านรถอยากเข้าบ้าน เฮ็ดจั่งใดสิได้เข้า เฮ็ดจั่งใดสิได้เข้ารถ เฮ็ดจั่งใดสิได้เข้ารถ <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิได้เข้ารถ <laughs> วนวนวน เฮ็ดจั่งใดสิได้เข้ารถ เฮ็ดจั่งใดสิได้เข้ารถ บอกหนิงเด้อ เฝ้าประตูอย่างเดียว ไอ้ยะ เข้าบ้านรถเข้าบ้าน สิเข้าบ้านรถรู้บ่ สิเข้าบ้าน ครับ อันนี้ขอซองนะครับ เนี่ย ซองอีกแล้ว ซองนำแน่ <laughs> ที่ประจำหมาแมว หม่องส่อง หม่องส่อง ขอส่องแหน่ ขอส่องแหน่ โอ้ย ส่องแหน่ก็บ่ได้นะ โอ้ แสง แสงสวยเลยว่ะ แสง สุดยอดค่ะ สุดสวยครับ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ สภาสุดสวยครับ มัว สวยปะค่ะ สวยปะค่ะ น่าฮักปะค่ะ ฮักแมวปะค่ะ เสื้อสวยเลยค่ะ เข้ากับสีเป๊ะค่ะ ตาบ้องแบวของแมวสิ แมวบีบี บีอยากออกข้างนอกบ่ะ อยากออกข้างนอกบ่ะ โอ้ย เสียตา เสียตา ดูบีผู้เดียวก็ได้ ดูบี เบิ่งบี หาทางออก เอ๊ะ สิออกได้วะ โอ้ย บ่ได้ช็อตสามตัวเรียงกันเลย ไม่งั้นจะเป็นสีที่สวยเลย มันก็นอนเมื่อยเลี้ยงลูก เออ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะ ไอ้ น่าฮักบ่รู้โตบ่ โตน่าฮักบ่ฮู้โตบ่ ไอ้ ตัวอะไรน่ารักน่ารัก ไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย ตัวอะไร ตัวยังว่า ตัวยังว่า แมวตัวนี้ แมวตัวนี้ แมวบีตัวนี้ ว้าย แมวบีตัวนี้น่าฮัก เอ้ย อยากเข้ากล้องกะเบิ่งแน่ อยากเข้ากล้องกะเบิ่งแน่ว้าย แมวบีตัวนี้ ครับ สวัสดีค่ะ มา มา มาเบิ่งแมวอ่างนอนยามบ่ายค่ะ แมวอ่างนอน โอ้ย เฮ็ดมันแล้ว อ้วนปุลุกแล้ว อ้วนปุกลุกแล้ว เสียงกล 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 มีกลบ่ มีกลบ่ บ่ได้รู้เลยว่ามีคนถ่าย จับตัวนี่สะดุ้งเลยนะ สะดุ้ง แมวสะดุ้งยุบเลยนะ เฮ้ย เพิ่นกำลังฝัน เพิ่นกำลังฝัน เสียง เสียง มีเสียงบ่เนาะ เสียงหน่อยๆ เอาหน่อยๆ เสียงเบาๆ เสียงเบาๆ แมวอ่างกล แมวอ่างกล เย้ แมวอ่างชอบมาก ชอบอ่างมาก ได้ยินเสียงแมวอ่างกลว่า